สร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและครอบครัวด้วยจิตวิทยาเชิงบวก เปลี่ยนบรรยากาศพร้อมบวก เป็นบรรยากาศแบบบวกบวก ทำไมโรงเรียนและครอบครัวต้องทำงานร่วมกัน การดูแลด้านการเรียนรู้และสุขภาวะของนักเรียนนั้น จริงๆ แล้วมีความเชื่อมโยงกันระหว่างที่บ้านและที่โรงเรียนอย่างแยกกันไม่ออก จากการศึกษางานวิจัยของสถาบัน National Resources Center on Charter School USA ได้ทำการสรุปผลลัพธ์ของการมีส่วนร่วมระหว่างครอบครัวกับโรงเรียนในการดูแลนักเรียนร่วมกัน แสดงให้เห็นว่าเมื่อการมีส่วนร่วมระหว่างครอบครัวกับโรงเรียนเพิ่มขึ้นทำให้ปัญหาด้านการเรียน ปัญหาพฤติกรรม และปัญหาการเข้าสังคมของนักเรียนลดลง รวมถึงเป็นการสนับสนุนความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัว และส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนได้อีกด้วย โดยแนวทางที่ถือเป็นตัวช่วยสำคัญ ในการสนับสนุนการทำงานร่วมกัน ระหว่างโรงเรียนและครอบครัวได้เป็นอย่างดี คือจิตวิทยาเชิงบวก แล้วจิตวิทยาเชิงบวกคืออะไรล่ะ คือศาสตร์ทางจิตวิทยาที่มุ่งสนับสนุนให้ทุกคนมีการมองโลกตามความเป็นจริง อย่างมีความหวัง เน้นการสร้างเสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผ่านจุดแข็ง คุณค่า และความรู้สึกมีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่ทำในชีวิตทุกๆวันอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ เพื่อช่วยให้บุคคลสามารถใช้จุดแข็ง คุณค่า และศักยภาพของตนเอง ในการฝึกฝนและพัฒนาไปสู่การเป็นมนุษย์ที่มีความงอกงามทางจิตใจ และมีความสุขในการใช้ชีวิต ทำไมต้องจิตวิทยาเชิงบวก หลายครั้งเมื่อมีโทรศัพท์จากคุณครู ผู้ปกครองมักจะหวั่นวิตกว่าลูกเราทำอะไรผิดไหม เรื่องนี้เกิดจากโรงเรียนและครอบครัวมักจะเริ่มต้นทำงานกันในวันที่เด็กเกิดปัญหา ดังนั้นการนำเอาฐานความคิดแบบจิตวิทยาเชิงบวกมาปรับใช้ เพื่อเสริมสร้างสุขภาวะทางจิตใจ โดยการเริ่มต้นจากการนำเอาสิ่งที่ดี คุณค่า และความหมายในตัวของทุกคนมาพูดคุยกัน จะทำให้ครู นักเรียน และครอบครัวจะสามารถสื่อสารกันได้อย่างเข้าใจกันมากขึ้น ดังนั้นการนำฐานคิดแบบจิตวิทยาเชิงบวกมาใช้ในการสนับสนุนการทำงานระหว่างโรงเรียนและครอบครัว จะช่วยให้โรงเรียนมีทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้น ในการทำงานร่วมกับครอบครัวที่สามารถเริ่มทำได้ในทุกๆวัน โดยจะไม่ทำงานแค่เฉพาะวันที่เด็กหรือครอบครัวมีปัญหาเท่านั้น จิตวิทยาเชิงบวกมีหลักการสำคัญ 5 ประการ ได้แก่ 1. P Positive Emotion อารมณ์เชิงบวก 2. E Engagement ความรู้สึกมีส่วนร่วม 3. R Positive Relationship ความสัมพันธ์เชิงบวก 4. M Meaning การรับรู้ถึงความหมายในชีวิต 5. A Accomplishment การบรรลุถึงเป้าหมาย โดยคลิปนี้เราจะเน้นวิธีสร้างตัว R Positive Relationship หรือความสัมพันธ์เชิงบวกในการทำงานร่วมกันระหว่างโรงเรียนและครอบครัวกันเถอะ 1. ปฏิบัติต่อกันด้วยความเคารพ ความเท่าเทียม รับฟังและแก้ปัญหาร่วมกัน 2. แสดงความห่วงใย รับฟัง และส่งความรู้สึกดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้อย่างจริงใจ 3. ให้การสนับสนุนคอยเสริมพลัง สร้างความมั่นใจด้วยการแสดงความช่วยเหลือ 4. ขยายขอบเขตความเป็นไปได้ในอนาคต โดยผ่านการเชื่อมโยงเข้ากับผู้คนและสถานที่ใหม่ๆ และการแลกเปลี่ยนความคิดประสบการณ์ 5. ท้าทายการเติบโต ผลักดันให้ดีขึ้นเรื่อยๆ สร้างโอกาสให้เกิดการเรียนรู้ สรุปแล้วการสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกจะช่วยสร้างประสบการณ์เชิงบวกระหว่างครู ผู้เรียน และครอบครัว ที่จะนำไปสู่การเปิดพื้นที่การทำงานร่วมกันระหว่างโรงเรียนและครอบครัวอย่างสร้างสรรค์ กลายเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่ร่วมกันพัฒนาศักยภาพและสุขภาวะของเด็กและเยาวชนได้ในระยะยาว สามารถค้นหาคู่มือจิตวิทยาเชิงบวก และการส่งเสริมสุขภาวะเด็กและเยาวชนต่างๆ ได้ที่ childimpact.co